พรนรินทร์คงสะใจมาก ที่ครั้งนี้เขาเอาชนะฉันได้
เขาไม่ได้ชนะคุณนะครับ คุณยอมแพ้ให้เขาเพื่อนโนตต่างหาก
นี่ฉันคิดถูกไหมเนี่ย นี่ลูกไปยังไม่ถึงชั่วโมงเลย ฉันก็คิดถึงลูกอะ
คิดถึงไปเถอะครับ ผมว่าโนตก็ต้องคิดถึงคุณเหมือนกัน โนตเขาทำไว้ให้ครับ เขาบอกให้ผมเอามาให้คุณตอนที่เขาไปแล้ว
เวลานดไม่อยู่ห้ามแม่ร้องไห้แงแงนะครับ นดสัญญาว่าจะดูแลตัวเอง แล้วก็จะคิดถึงแม่บ่อยๆ รักแม่ที่สุด จาก ปานด
ถ้าคุณพร้อมจะเล่าให้ผมฟัง ผมก็พร้อมจะฟังนะครับ
เฮ้ย นี่ดูดิบัวมันร้องไห้อีกแล้วอ่ะนี่แกว่ามันจะไหวไหมเนี่ย
ทำไงได้วะ ก็ไอ้บัวมันตัดสินใจยกนดให้เมธเองอะ
เออนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฉันว่าบัวมันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างถึงทำแบบนั้นอ่ะ
จริงๆบัวมันก็คุยกับฉันเรื่องนี้เหมือนกันนะ
ฮะ นี่แกรู้เรื่องอะไรอะเล่ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พรนรินทร์คงสะใจมาก ที่ครั้งนี้เขาเอาชนะฉันได้
เขาไม่ได้ชนะคุณนะครับ คุณยอมแพ้ให้เขาเพื่อนโนตต่างหาก คุณห่างกับนดแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ต่อไปถ้านดบรรลุนิติภาวะเขาก็เลือกได้ว่าเขาอยากอยู่กับใคร
แต่ตอนนี้โนตเพิ่ง10 ขวบเองนะคะ อีกตั้ง10 ปี ถึงตอนนั้น โนตจะยังอยากอยู่กับฉันเหรอ
เขาต้องอยากอยู่กับแม่ ที่รักเขามากที่สุดอยู่แล้วครับ
ตอนนี้นะ ฉันขอแค่ให้เขารักษาสัญญา ให้เขาดูแลโนตให้ดีอย่างที่เขาสัญญากับฉันเถอะ
บัว
คิดถึงโนตอะ